เป็นฟิกเกียร์ที่ลูกค้ามาใส่เกียร์นะครับ ก็ใส่มือเกียร์เจ็ดสปีดนะครับ แล้วก็ใส่เบรกหน้าใหม่ นะครับ เบรกเดิมเขา เป็นเบรกแบบ เก่าเนาะ แล้วก็เดินสายมาใหม่เนาะ เดินสายเกียร์มาลงมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็ มาใส่ตีนผี ตีนผีที่ใส่เนี่ยจะต้องเป็นแบบ ก็เรียกว่าเป็นแบบเกี่ยวนะ ตีนผีตัวนี้จะมีทั้งแบบเกี่ยวและแบบรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเกี่ยวนะ แล้วก็ทำการดัดล้อเพื่อใส่เฟือง เกียร์เจ็ดสปีดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็หน้าตาก็ ประมาณนี้เลย นะครับ สวัสดีครับ จากช่อง Tony Bike นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแปลงรถฟิกเกียร์นะครับ ให้กลายเป็นรถที่มีเกียร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทำไง คันนี้นะครับก็ ขอเป็นฟิกเกียร์นะครับ ดุมตัวนี้เป็นเป็นฟิกนะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นฟรีนะ เขาอยากได้เกียร์ ก็จะต้อง มี ตีนผี มีโซ่สปีด มีสายเกียร์ มี shifter มีเฟือง นะ ก็ชุดนี้ก็ประมาณ เปลี่ยนด้วยก็ สองพัน นิดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวเราจะต้องดัดเบี่ยงล้อก่อน ไม่รู้ดัดเบี่ยงได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ แล้วถอดล้อมาแล้วก็เราจะถอดฟรีตัวนี้ออกมาก่อนนะ มันจะมีเครื่องมืออยู่นะเครื่องนี้ เนี่ย โอเค เราก็ใส่ไปตรงนี้ เนี่ย เห็นไหม ปึ๊บ
แต่ถ้าคนไม่มีอ่ะ
คนไม่มีก็ต้องใช้ ไขควงตัวแบนแล้วตอก ตอกซ้ายออก จริงๆมันก็มีเครื่องมือของมันนะ แต่นี่มีไฟฟ้าก็เลย ยัดไฟฟ้าเลย แต่ต้องระวังดู เพิ่มแรงไปนิดนึง อ่ะ อืม อืม ออกละ ออกแล้วเราก็ค่อยๆ ค่อยๆหมุนออก นี่ ออกมาแล้ว แล้วเราก็ จะต้องขยับ แกน ต้องค่อยๆขยับแกนออกก่อน เดี๋ยวนะ
ถอดฟิกออกก่อนนะ
ใช่ เอ้ฟิกนี่ไม่ต้องถอดก็ได้ เพราะว่าถอดมาก็ไม่มีค่าอะไร ทำอะไรไม่ได้ อยู่ดี โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยน น็อตตัวนี้เป็นน็อตแบนนะ เสร็จแล้วขยับแกนเนี่ย ให้มันไปโผล่ด้านนู้นเยอะๆหน่อย นะ แบนเบอร์สิบสาม แล้วตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบเจ็ด เจ็ด ออกเลยเห็นไหม เออเขาเรียกว่าปอนมันดีกว่า ไอตัวแดงเนี่ย มิวอกกี้เนี่ย อืม ไอ้น็อตหนาๆเนี่ย ต้องเปลี่ยนออกให้กลายเป็นน็อตบางๆแทน เพราะว่ามันเนื้อที่จะไม่พอเอา คือเราก็ต้องทำให้มัน แกนซ้ายขวาที่เหลือที่อยู่ข้างนอกมันต้องแบบ พอดีพอดีอ่ะ เนี่ย แกนที่โผล่ไปจากตัวรถแล้วอ่ะ มันจะต้องแบบ เหลือซ้ายขวาให้มันพอดีพอดี ดูแล้วมันไม่ขี้เหร่ ทีนี้เราทำการขันแน่น ล็อกเบอร์สิบสามแบนไว้ก่อนนะ แล้วก็เบอร์สิบห้า หมุนเข้า อืมโอเค แน่นแล้ว ข้างนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าจี เรียบร้อย โอเค โอเค น็อตตรงนี้จะต้อง มีตัวหนึ่งที่ยื่นออกมาเพื่อไม่ให้ตัว เอ่อสปีดเนี่ยไปชนกับตะเกียบหลังอะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะถอดโซ่ก่อน เอาโซ่มาก่อน ไม่มีข้อถอดโซ่ก็ ก็คือเราก็ ดันออกมาเฉยๆนี่แหละ ข้อไหนก็ได้นะครับ อืม อืม ออกแล้ว โอเค เราจะเอาเบรกออกก่อน แล้วเราจะดัด ในเฟรมเลย ดัดเบี่ยงสปีดในเฟรมเลย ถอดเบรกก่อน ถ้าไม่ถอดเบรกเนี่ยมันจะ มันติด อืม อ่าแล้วก็ใส่ขาไว้อย่างนี้ กันมันหาย คือเวลาเราใส่สปีดข้างนี้แล้วใช่ไหม ตัวล้อเนี่ยเราต้องดัดเบี่ยงสปีด ก็คือว่า ตัวล้อเนี่ยต้องขยับเข้ามาตรงนิ้วเนี่ย เออให้อยู่ตรงนิ้วได้ให้ได้เพราะมันจะต้องอยู่ตรงกลางเฟรมไง เนี่ย คือตอนนี้ล้อมันไม่ได้อยู่กลางเฟรมไงเห็นปะ มันชิดไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ เนี่ยเขาถือว่าต้องดัดเบี่ยง speed นี่แหละ เนี่ย ทีนี้เบี่ยงทำไงอ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เบี่ยงจากล้อนี่เลย ดูว่าจะได้ไหม <laughs> อ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะทำอะไรล็อกไปก่อน ล็อกให้มันห่างๆก่อน คือที่เราต้องจำเป็นต้องทำในนี้ ในเฟรมเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเราไปดัดเบี่ยง speed ในแท่นดัดล้ออ่ะ เนี่ยพอเราไปไว้ในแท่นดัดล้อนะมันก็จะ เราไม่รู้มันพอหรือยังไง อืม ทีนี้ก่อนจะก่อนจะทำเนี่ยเราก็ต้อง เอาลมออกก่อน เอาลมออกให้หมดก่อนนะ อ่าลมออกให้หมดก่อน อ่า ลมออกหมดแล้ว ทีนี้ทำยังไง อืม เราจะเอาล้อเนี่ย มาไว้ตรงนี้ ออกมาสักประมาณหนึ่งเซนนะอยู่ตรงนี้นะ เบื้องต้นนะ ที่ เคยทำนะ มันก็จะต้องใช้ ตัว ตัวเครื่องมือที่เราขันซี่ลวดนะประมาณเบอร์ สามจุดห้า นะถ้าจำไม่ผิดนะ เออใช่ สามจุดห้า ซี่ลวดจะ สามจุดห้า เอ่อ คือตอนล้อตอนนี้ล้อมันติดเฟรมด้านนี้ ที่ชี้เนี่ย ล้อติดเฟรมด้านนี้เราต้องขยับออกไปด้านซ้ายมือ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไหนวิธีการเริ่มเริ่มจากจุก จุกลม วิธีการเริ่มเริ่มจากจุกลมนะทีนี้เราจะให้มันล้อมันไปด้าน ไปด้านซ้ายเนี่ย เราจะต้องทำไง เราจะต้องขันแน่นด้านซ้าย ใช่ไหม ขันแน่น ด้านซ้ายเพื่อดึง แล้วก็คลาย คลายด้านขวาคลายซี่ลวดที่อยู่ด้านขวามือมันจะมีซี่ลวดที่อยู่ด้านซ้ายและซี่ลวดที่อยู่ด้านขวานะ ทีนี้เราจะเราจะต้องคลายก่อนที่เราจะขันเข้านะ เริ่มจากตรงนี้คือจุกจุกลมนะมันจะมองไม่เห็นนะตรงเนี้ยตรงเนี้ย คือจุกลมนะ ทีนี้ เราจะคลายก่อนห้า ห้ารอบโดยประมาณ คลายก่อน คลายเพื่อลดแรงตึงก่อนนะ ถ้าเราคลายแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองดูลองดูเลยนะ เริ่มจากจุกลมคลายที่แรก ห้ารอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า สอง สาม สองสามสี่ห้าหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า โอเคเราคลายด้านนี้แล้ว ไอ้ที่มันติดเนี่ยคือติดตัวน็อตนี่ คลายด้านนี้แล้วก็ดึงด้านนี้ นะคลายแค่ห้าเลยเห็นไหม คลายแค่ห้ามันก็เริ่มจะเข้าอะไรมา อ่ะเดี๋ยวเราจะดึงเข้า ทีนี้คลายด้านขวาดึงด้านซ้ายเพื่อจะดึงล้อเข้ามาด้านซ้ายนี่ นะดึงด้านซ้ายก็คือดึงเข้าก็คือหมุนเข้านะ หมุนเข้าหมายความว่าหมุนไปทางขวามือ ขวามือเรานะ ลองดูดิหมุนได้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่นะหนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า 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 หกสองสาม หนึ่ง สองสามสี่สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า สาม สี่ ห้า โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะนี่ ตอนนี้ยังติดอยู่เลยนะติด ติดด้านนี้อยู่เลย จะต้องทำอย่างนี้ประมาณสามรอบอ่ะ ก็คือคลายด้านขวา คลายที่ด้านขวาแล้วหมุนเข้าทางด้านซ้ายสักสามรอบนะ อ่ะทีนี้ เริ่มต้นที่จุด จุดตรงเติมลมเสมอนะ อ่าคลาย คลายก็คือหมุนออกนะ ไม่ใช่หมุนเข้า หมุนออกก็คือหมุนซ้ายออกคลายนะ ซี่ทางด้านขวา หนึ่ง สอง ทีนี้ ไม่ติดแล้ว ทีนี้เราก็จะหมุนเข้าด้านซ้ายแล้ว นะ อ่า ลองดูสิ อ่าเนี่ยเห็นไหม ล้ออยู่กลางแล้วเห็นไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นให้ล้างเกินแฮมแฮม
ล้ออยู่กลางแล้ว โอเคเราก็ ทำสองรอบนะ ก็คือ ก็เท่ากับคลายด้านนี้สิบรอบ แล้วก็นี่หมุนเข้าสิบรอบนะครับ อ่า ใส่ตีนผียังไงดี ก่อนที่จะใส่ตีนผี เลยต้องขยับแกนก่อนนะ เอ้ย แกนข้างนี้มันต้องขยับไปข้างนี้ เยอะๆหน่อย อีกสัก ห้ามิล มันก็จะแบบพอดีพอดีเลยนะ อ่า เบอร์ยี่สิบเอ็ด เบอร์ยี่สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเอ็ด คลายออกมาก่อน อ่ะ คลายมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขยับไปด้านขวา อืม โอเค ที่เราปรับได้ก็ ขยับให้พอดี แกนเนี่ยขยับให้พอดี ตรงเนี้ย ออกมาแล้วก็ขันน็อตก็จะพอดี ด้านนี้ก็ต้องเผื่อไว้สำหรับใส่ตีนผีด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ขันแน่น ขันแน่นด้านนี้ก่อน เอาละอันนี้กัน ใส่ตัวลองจริงๆเป็นอะไร เสร็จแล้วเราก็ตัวนี้เข้าไป โอเค นี้เราก็ต้องทำการล็อก ขันให้แน่น ต้องขันให้ ถ้าอย่างเงี้ยต้องขันให้แน่น ให้มันล็อกกัน ให้มันล็อกกัน โอเค เสร็จแล้วเราก็ เราก็ใส่เฟืองตัวนี้ เข้าไป เฟืองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสปีดนะ เป็นแบบเฟืองเกลียว เขาเรียกเฟืองเกลียว เวลาใส่แล้วก็ตรงๆเข้าไป แล้วก็หมุนเข้าไป อ่า ตอนเข้าเนี่ยเราไม่ ไม่จำเป็นจะต้อง เขาเรียกอะไร ไม่ต้องขันแน่น เพราะว่ามันจะขันแน่นด้วย ตัวบันไดเองอยู่แล้ว นะครับ อืม โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะลอง ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน ทีนี้เราก็จะใส่ตัว ตีนผีได้เป็นแบบขอเกี่ยวนะ ลักษณะคือมันจะล็อกด้านหลังกับ ตัวเนี้ย มันจะมีล็อกเข้ากับ ตัว ตะเกียบหลังเนี่ยนะ วิธีใส่ก็คือใส่ท่านี้ นะ แล้วก็ ข้างหลังก็ คล้องอยู่อย่างนี้ อ่า คล้องแล้วด้านหลังก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ได้หรือเปล่า อ่า ได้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  คือขอให้ ไอตัวข้างหลังของตีนผีมันเข้าไปได้ เข้าไปล็อกได้ไง เข้าไปอยู่กับตะเกียบได้เนี่ย ก็ถือว่าจบ อืม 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 อ่า ใส่ตีนผีเข้าไปได้ละ อ่า เราก็ขันน็อตให้แน่น เอ แต่ก่อนจะขันน็อตให้แน่นเนี่ย เราก็ต้องใส่ที่เราแกะตอนแรกนะ เราใส่เข้าไปก่อน ใส่ท่าเดิม นี่ อืม ทีนี้หลังจากที่เราทำการใส่เบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะขันให้แน่นนะครับ เราจะขันแน่นทั้งซ้ายขวานะ เอ่อ เราตั้งล้อให้ตรงด้วย ตรงกลางระหว่างเฟรมนะ แล้วก็สูบลมให้เรียบร้อยนะครับ ลองหมุนดูซิว่า มัน โอเคไหม ลื่นดีไหมฮะ หลังจากที่เราทำการ ใส่ล้อเรียบร้อยนะครับ จัดการเกี่ยวกับล้อเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูเรื่องเกี่ยวกับมือเกียร์บ้างนะครับ ทีนี้ ของเดิมเขาไม่มีมือเกียร์นะ เราก็จะต้อง ใส่มือเกียร์เข้าไปนะครับ ทีนี้ของเดิมมันเป็นมือเบรกอยู่ สายเบรกตัวนี้มันจะเป็นเหมือนหัวเหมือนสายเกียร์เนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนสายใน ด้วยนะครับ สายในของเขาเนี่ยจะต้องเป็นหัวแบบล็อกให้เข้ากับมือเกียร์ได้นะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเป็นมือ เป็น เป็นหัวแบบสายเกียร์ ซึ่งอยู่ในสายเบรก เออ อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ขยับออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ หลังจากที่เรา ถอดมือเบรกออกไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ชุดที่เป็นมือเกียร์พร้อมมือเบรกนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ปลอกมือเข้าไป นะครับ แล้วก็ขันแน่นด้วยประแจหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเฉียงลงมาประมาณ สี่สิบห้า องศา พอเราขันแน่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการวัดระยะ สายนะครับ ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะไป แนบตรงไหน เพราะว่าตัวนี้ครับ เฟรมมันเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้ มีช่องสำหรับใส่สาย เกียร์ ไปด้านหลังนะครับ เราก็จะใช้ในการ หา เขาเรียกว่าอะไร ที่ล็อกนะครับ ของเดิมของเขา เราก็ล็อกด้วย cable tie แล้วก็ไล่ ไปจนถึงตีนผีด้านหลังนะครับ เราก็ต้องวัดดูก่อนอ่าทีนี้ ปลอกสายเนี่ยเราก็ต้องตัดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ก่อนที่จะใส่ปลอกสายเนี่ยเราก็ ใส่ตัวปิดหัวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่จาระบี ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราก็สอดสายเข้าไป นะ อ่า ทีนี้เราสอดสายเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปึ๊บ อ่าเราก็ลองดูที่เราจะจะเดินยังไง เราก็จะใช้ cable tie ในการรัด อ่าตัวนี้ผมจะไปรัดเข้ากับสายเบรกหลังอ่ะ คือมันจะมีท่อสำหรับเดินไปเบรกหลังนะฮะเราก็ใช้ cable tie เนี่ยไปช่วยประคองไว้ตรงนั้นก่อน อ่าประคองอยู่แถวนั้นแหละตรงมือนั่นแหละ นะฮะ ไปประคองไว้ นะฮะทั้งด้านหน้าด้านหลัง ก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยไล่ตามทางไปเลย นะครับ จน สำเร็จเรียบร้อย อ่ะทีนี้เราก็พอถึง ตรงใกล้ๆสุดท้ายนะครับเราก็จะต้อง เอ่อสอดสายสลิงนะครับ เข้ากับตีนผีนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวปากตายเบอร์เก้านะครับที่มันติดอยู่ตรงนั้น นะฮะ แล้วก็ทำไปเลยนะครับ ดึงให้ตึงแล้วก็ขันให้แน่นพอตึงๆมือนะครับตรงนี้ ครับหลังจากที่เรา ขันให้แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการทดสอบดูนะครับโดยการ หมุนบันไดดูนะว่า มันทำงานได้ดีไหมนะ อ่าทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันก็โอเคนะแล้วก็ ค่อยๆปรับไปนะครับทีนี้แรกๆเนี่ยเราจะต้องดึงสลิงเข้าไป ให้มันเยอะหน่อยนะครับเพราะ เวลาเราทำครั้งแรกเนี่ยมันจะความตึงมันจะไม่ได้เราต้องขยับถึงประมาณ สองถึงสาม ครั้งด้วยกันครับ อืม โอเค ทีนี้ เราก็ลอง ใส่เกียร์ดูอ่ากดหนึ่งทีต้องขึ้นทีนี้ไม่ขึ้นเราก็ปรับขึ้น ปรับให้ตึงปรับสลิงให้ตึงนะ ปุ๊บ ไม่ขึ้น แล้วก็ปรับให้ตึง อ่ะขึ้นละ อืม อืม แล้วก็ ถ้า มันไม่ยอมขึ้นเราต้อง คลายตัวโลนิดนึง แล้วก็ ทดลองดูก่อนว่ามันขึ้นไหม อ่า คลายอีกนิดนึง อ๋อ
มันไขว้มาในมากเกินเห็นปะล่ะ
มันตีนผีมันแหกออกไป เดี๋ยวเราดัด ดัดนิดนึง มันแหกออกไปอย่างนี้ เราต้องดัดลงนิดนึง
เวลาใส่แล้วมันไม่ได้องศาใช่ปะล่ะ
ใช่
เพราะว่าองศาของ ของรถตัวนี้มันไม่ได้ทำมาเพื่อใส่เกียร์
นะ อาจจะดีขึ้นแล้วก็ได้ คือ หลักการของตัวลูกรอกตีนผีนะ มันต้องขนานกันหมดเลย ถ้ามองจากด้านหลังต้องขนานจาก ข้างบนนี้
เฟือง
ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย สามอันเนี่ยจะต้องขนานกัน อ่ะตะกี้เราไปดัดตีนผีข้างหลังนะ เดี๋ยวดูว่ามัน มันได้ไหม โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นฟิกเกียร์ที่ลูกค้ามาใส่เกียร์นะครับ ก็ใส่มือเกียร์เจ็ดสปีดนะครับ แล้วก็ใส่เบรกหน้าใหม่ นะครับ เบรกเดิมเขาเป็นเบรกแบบ เก่าเนาะ แล้วก็เดินสายมาใหม่เนาะ เดินสายเกียร์มาลงมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็ มาใส่ตีนผี ตีนผีที่ใส่เนี่ยจะต้องเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบเกี่ยวนะ ตีนผีตัวนี้จะมีทั้งแบบเกี่ยวและแบบรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเกี่ยวนะ แล้วก็ทำการดัดล้อเพื่อใส่เฟือง เกียร์เจ็ดสปีดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็หน้าตาก็ ประมาณนี้เลย นะครับ เทรถกันก่อนนะ ว่า ขี่ได้จริงไหม โอเคครับ ก็เปลี่ยนเกียร์ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฟิกเกียร์กับใจนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ